สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกคนเข้าสู่รายการศิลป์อีสานครับมื้อนี้อยู่กับผมธัญวิทย์อมาตย์หิน รายการศิลป์อีสานของเฮานำเสนอศิลปะวัฒนธรรมรวมไปถึงประเพณีของภาคอีสาน คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ครับเพียงกดหมายเลข สิบเอ็ด เอ็น บี ที ที วี อีสาน มื้อนี้ผมมีหมอลำดีๆด้วยครับมาฝากพี่น้องสิม่วนสิซื่นกันซ้ำใดฝากพี่น้องติดตามรับชมได้เลยครับ
เห็นหักเห็นเห็นเห็นหาเอาเห็นหักเห็นเห็นเห็นหาแต่ข่าวเดือดตับแต่ก็เทียงก็ตะกะเล่นเต้นเล่นเต้นเล่นแต่ละเล่นละต่อยเล่นเต้นต่อยเล่นเต้นเสียงแคนดอดต่อยเล่นเต้นเสียงแคนดอดต่อยจังบ่ต่อลูกปล่อยละมาต่อยลูกโกมลูกโกเฮ็ดโยโยยันยอนยันยันโยโยยันยอนยันยอนแล้วลงฟอน ใส่ กัน สะอ่อนความงามในธรรมชาติสร้างสรรค์ สิ่งเกื้อกูลกันหมอลำสุขสันต์เพราะไม่เคยขาดแคลน หมอลำอยู่ใสต้องมีคู่ใจหมอแคนเล่นเต็มขับกล่อมพี่น้องแคนแฟนสุขใจถ้าหมอแคนหมอลำสุขใจถ้าหมอแคนหมอลำหมอลำหุ่นหังคู่บาน
ลำดับถัดไปนะคะ เรียนเชิญนะคะท่านที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมทั้ง
หมอลำหุ่นหังคู่บานเจ้าอีสกถือไว้มันเกณฑ์เสียงแคนมรดกขาลำบุญคำอยู่คู่ไทย
สิบสี่ ท่านนะคะ เชิญค่ะ
มีใบต้องมีกกมีเงา มีใบต้องมีกกมีเงาแต่คะแนนหุ่นงับไปน้ำต้นน้ำงามน้ำงับไปน้ำต้นน้ำงาต่อยอดหักสามารถจะกกหักเงากกเก่าผู้ยาอย่าหลงของเขาจะมัวเมาของไม่หลงของเขาจะมัวเมาของในเอาใจใส่ด้วยใจหักคง ให้เสียงแคนเกลียกลอ เสียงลำ ใบ เออ
ทุกท่านที่มาในงานทุกท่านที่มาในงานหน้าตาเบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใส ทุกคนต่างมาจากแดนไกลทุกคนมาจากแดนไกลแต่ว่าน้ำใจเราสามัคคีอบอ้อมอารีไม่ตีต่อกันอบอ้อมอารีไม่ตีต่อกันขอบคุณกันหลายๆเด้อท่านขอบคุณกันหลายๆเด้อท่านกระทรวงวัฒนธรรมกรรมการยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่อนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมไทยสืบต่อไปอนาคตข้างหน้าอย่ามีลาเสียงท้ายขอบคุณเจ้านายที่มีใจเป็นห่วงขอบคุณกระทรวงหลายๆเด้อ ขอบคุณกระทรวงวัฒนธรรมเด้อหลายๆเด้อค่ ขอบคุณรัฐนรัฐมนตรีหลาย ๆ เด้อทางกระทรวงก็มาค่ะ
พยายามคิดเชิญหรอก แต่ว่าพี่ พี่กับ
กราบกราบขอบพระคุณที่มาเยือนเมืองขอนแก่นนะขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านนะคะ
กำลังคิดว่า คุณแม่ราตรีศรีวิไลบงสิทธิพรครับผม
ขอบคุณค่ะ
เราเคยได้ยินคำว่า Soft Power กันอยู่บ่อยครั้ง ผ่านสื่อโทรทัศน์ วิทยุ แล้วก็สื่อโซเชียลมีเดียหลากหลายช่องทาง ที่ต่างนำเสนอเรื่องราวของ Soft Power แต่ทุกคนรู้หรือไม่คะว่าจริงๆ แล้ว Soft Power มีความหมายว่าอย่างไร วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับคำว่า Soft Power กันค่ะ Soft Power คืออำนาจอ่อนหรืออำนาจละมุน หมายถึงความสามารถในการชักจูงใจ ทำให้ผู้อื่นมีความพึงพอใจหรือเต็มใจเปลี่ยนพฤติกรรม ยอมรับ คล้อยตามสิ่งที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้ใช้อำนาจ โดยกลไกหลักที่สำคัญในการใช้ Soft Power คือการสร้างความดึงดูดใจต่อผู้อื่น และผลจากการใช้ Soft Power ต้องเกิดจากการดึงดูดใจที่ชักจูงให้คล้อยตาม โดยปราศจากการคุกคามหรือการแลกเปลี่ยนสิ่งใด เช่น กรณีลิซ่า ลลิสามโนบาล ศิลปินชื่อดังที่แต่งผ้าซิ่นไทยทัวร์วัดอยุธยา ทำให้ผ้าไทยโด่งดังไปทั่วโลก มียอดขายถล่มทลาย หรือกางเกงลายช้าง แฟชั่นยอดฮิตของนักท่องเที่ยวที่มาเมืองไทย จนทำให้คนไทยเองต้องหามาซื้อใส่ด้วย นอกจากนี้ยังมีวัฒนธรรมที่โดดเด่นอีกหลายด้าน ที่สามารถพัฒนาให้เป็น SoftPower ได้ สำหรับการจัดอันดับด้านความสามารถของ SoftPower Global Soft Power Index ในปี สองพันยี่สิบสาม พบว่า ประเทศไทยอยู่ในอันดับที่ สี่สิบเอ็ด จาก หนึ่งร้อยยี่สิบ ประเทศทั่วโลก โดย ห้า อันดับแรกที่มี SoftPower ที่ทรงพลังมากที่สุดได้แก่ ประเทศสหรัฐอเมริกา สหราชอาณาจักร เยอรมัน ญี่ปุ่น และจีน รัฐบาลจึงเล็งเห็นความสำคัญของ SoftPower และมีนโยบายสนับสนุนเพื่อส่งเสริมศักยภาพอุตสาหกรรม และกลายเป็นสินค้าทางวัฒนธรรมทั้งหมด สิบเอ็ด ด้าน ประกอบไปด้วย อาหาร กีฬา เฟสติวัล ท่องเที่ยว ดนตรี หมอลำ หนังสือ ภาพยนตร์ เกม ศิลปะ และแฟชั่น ซึ่งประเทศไทยเรามีประวัติศาสตร์ ประเพณี ศิลปะวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์สวยงาม น่าสนใจ และมีประสิทธิภาพ เพื่อสร้างมูลค่าและสร้างรายได้ ตลอดจนเป็นการพัฒนาขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศอีกด้วย
ขอเรียนเชิญนะคะท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นค่ะท่านสิทธิคุณภูคำวงศ์นะคะและท่านมนตรีสิงหปุณพัฒน์ค่ะรองนายกเทศมนตรีนครขอนแก่นเรียนเชิญทั้งสองท่านค่ะ
เรียนเชิญผูกข้อต่อแขนท่านรัฐมนตรีเลยครับ ขออนุญาตนะครับให้เป็นไปตามลำดับรายชื่อที่พิธีกรเรียนเชิญนะครับขออนุญาตให้เป็นท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นและท่านนายกเทศบาลนครขอนแก่นก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเรียนเชิญทุกท่านเข้าแถวผูกข้อต่อแขนแน่นอนครับ แล้วก็ขอให้เว้นระยะให้นักแสดงแสดงหน้าเวทีด้วยครับขอบคุณครับ ขออนุญาตเรียนเชิญครับท่านเยี่ยมสุริยาพานุสุขและท่านดารุณีพานุสุขอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาและภริยาผูกข้อต่อแขนท่านรัฐมนตรีและภริยาครับขอเรียนเชิญเลยครับ
ขอบคุณคุณหลาย ๆ ครับสำหรับเสียงปรบมือนะครับมือนี้ดีใจและก็เป็นเกียรติเป็นอยังมากนะครับที่แม่นจักรพันธ์นะครับลูกไส้ของบันระเบียบวาทศิลป์มือนี้ได้มีโอกาสมามือนี้มาเฮ็ดวงเป็นของเจ้าของครับฝากได้ด้วยครับกับหมอลำขวัญใจแฟนแมนจักรพันธ์ครับควงคู่มาพร้อมครับน้องบิวจริยานะครับผมขอบคุณรางวัลครับ ขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่น้องครับแม่นจักรพันธ์บริมาผู้เดียวครับมือนี้ควงมากับนางเอกสาวเจ้าของผลงานเพลงชื่อดังยนโยยนยนตนผู้ดังตาม
ขอบคุณค่ะ
นะครับบิวจริยา
ค่ะ ขออนุญาตเด้อพี่น้อง
ขอบพระคุณครับ
ฝากผลงานเพลงกันแล้วกันค่ะ
ระหว่างที่การแสดงดำเนินไปนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับหลังจากนี้จำเป็นจะต้องเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมและภริยานะครับไปยังบริเวณเวทีกลางเพื่อเปิดเวทีการแสดงแฟชั่นโชว์ผ้าไหมต่อนะครับเพราะฉะนั้นขอเชิญทุกท่านรับชมการแสดงบนเวทีหมอลำเรื่องต่อกรทำนองขอนแก่นจากคณะปฐมบันเทิงศิลป์ต่อนะครับผม
โอ้ยน้อ เสียงแค้นดังน้อคู่บ้าน น้อ เสียงลำคู่เมืองอีสาน ตั้งแต่เข้าโบราณพุ่นแต่เก่า มา ละจิตจริยาเด้อแม่ป้า น้อแม่ป้าเอาอาพีให้เชียนุน มาวอนขอความการุณ มิดหมอแค้นเป็นเนื้อไต เอาแรงใจเป็นเสียงร้อง เอาเสียงลำให้เป็นมวลเดนอ ขอเชิญชวน มวลพี่น้อง มาลำฟอนเข้าใส่กันโอ้ยเด้นอ โอ้ยเด้นอ ฝากผลงานน้ำแน่กันละกันเด้อพี่น้องเด้อ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งให้กับท่านเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์ค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะคะ
Please give a big round of applause to His Excellency the Minister of Culture, Mister Sermsak Pongpanit, and his Minister spouse, Miz Rabiap Rat Pongpanit.
ซึ่งในลำดับต่อไปนะคะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมค่ะ จะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนที่จุดให้สัมภาษณ์ด้านล่างนะคะ
ฝากเสียงนี้มาแทนใจ
ท่านจะได้ไปร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะคะเรียกได้ว่าเป็นคนสำคัญในอีกหนึ่งเวทีในการใหม่นานาชาติครั้งนี้ด้วยค่ะ
จากสาวบ้านไกลหมอลำคนจน ผู้สาวทินเมืองอุบ
ใช่แล้วครับ And after this, he will proceed to give a press interview and open the Silk Fashion Show to the main stage.
ล สู่ รินรน อยู่บน เว ที
Thank you very much.
ศิลปินน้อยน้อยอาศัยเสียงลำทำนองดนตรี ใครเสียงเลี้ยงกายวันนี้ประทังชีวิตหากินแรมร้อน กราบวิงวอนขอความเมตตาต่อเทพเทวา บูชาเนื้อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพา ทั้งเมฆลาบารมีเสริมส่ง องค์ศาสดาคุณพระศรีที่มั่นคงพระพุทธธรรมสงฆ์มาคุ้มกายใจเธอเจ้ ฮิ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  อันฉันแก้วใส่แววสามหน่วยอันฉันแก้วใส่แววสามหน่วยคุณมาไว้ปัดหน่วยให้ลำกองกองลงขอขับก้มบัดข้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ดลใจมนมิดผู้แฟนนำอยู่คู่เคียงข้างบัดยามลำก่อนเสิร์ชคู่เคียงข้างบัดยามลำก่อนเสิร์ชบัดยามเดินเสิร์ชก่อนให้แฟนยองว่างามเสียงลูกนั้นให้ลำมวนเสียงใส่เจ้าภูเขาเล่าไพ่อยู่ใส่สู้คำ พระคุณอาจารย์นำพาจิตจริยาจึงได้ก้าวเดินชีวิตลำบากเหลือเกินจึงก้าวเดินตามทางสายแบนอยู่บนถนนนักสู้เอาเสียงดนตรีกับเสียงลำเสียงแคนวันนี้มาขอคะแนนกราบเป็นแฟนละขอความเมตตาสาวนาทินเมืองอุบลขอเธอทูลคุณบารมีอาจารย์ยอดเพชรเมืองศรีช่วยสอนสั่งหนูนี้เรื่อยมาหนูเขียนประพันธ์คนสิ้นพิกภูมารินบอนใบปากกาประถมคือร่มใจข้าจิตจริยาจึงมีที่ ยืน ฟ้ายังคือหมดทางจนทนฟ้าฟ้ายังคือหมดทางจนทนฟ้าสิขอใต้ดับหน้าไม่แรงลาอย่าถอยสิบเป็นร้อยสิขอเติมเป็นพันสู้ให้ถึงความฝันละถึงวันวันใหม่แรงใจนั้นสำคัญเด้อพอแรงใจนั้นสำคัญเด้อพอแม่นว่าตอนเราหายใจเอาไว้ก็ขอไว้เปิดทางคงตั้งวางบ่มีบอลละยืนคงบ่เห็นละวันขึ้นบ่มาจันใสแทงลำแพนแทนใจนำพาจิตจริยาไม่ลืมพระคุณ ให้ความเมตตาการุณหมอลำคนนี้
ให้โด่งดังไกลขอเป็นดวงดาวทอแสงแสงรังรองกลางห่วงดวงใจสะแสงส่องสีอำไพสุขสดใสในใจของ แฟน แสนปรับปลื้มเธอไม่ใจเมื่อยแสนปรับปลื้มเธอไม่ใจเมื่อยวอนไอแน่เอ่ยให้เชียร์ไว้ซอยกันการล้ำนั้นละบางเอือบางที่ยาได้มีทับถมจมน้ำเงินจากซอยเสริมสร้างหมอลำน้องใหม่ซอยเสริมสร้างหมอลำน้องใหม่หน้าบ่ใสเสียบ่ข้างมาแจงให้แพ้ไว้จากคนบุญคุณล้นที่ขอให้ทรงแองใจสาวหมอลำคนไข้สิบ่ลืมคุณทาน
สังเกตนะครับว่าข้างเวทีตอนนี้ทนไม่ได้แล้วต้องลุกขึ้นมารำนะครับ
สิบ่ ลื มนอคุณท่านนอคุณท่านเอ
ซึ่งวันนี้ต้องขอบคุณนะคะสำหรับผู้ใหญ่ทุกท่านนะคะที่มา
ย
เดี๋ยวอีกสักครู่เดียวนะครับท่านรัฐมนตรีจะไปให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนนะครับและจะไปที่เวทีกลางนะครับท่านใดจะติดตามท่านรัฐมนตรีก็เตรียมความพร้อมไว้นะครับขอเสียงปรบมือด้วยคร
ร่วมงานกับเราในวันนี้ด้วย
ขอบคุณค่ะ
ับ
ผลงานเพลงต่อไปค่ะรักซึ้งที่บึงแก่นนครค่ะ จากบิวจิตรชริยาประถมบันเทิงศิลป์ค่ะพี่น้องค่ะ เคยหวานซึ้ง
ขอเสียงปรบมือส่งท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมและท่านระเบียบรัฐพงษ์พาณิชย์นะครับและภริยานะครับ
ที่บึง แก่น นครไอ้พาเที่ยวชมน้อง
ขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงค่ะ
วันนี้ท่านให้เกียรติเรามากๆเลยทีเดียวครับผม
สอน แล้วมาขอพรเจ้าแม่สองนาง
อ่ะผู้ใดจะมักม่วนนะครับเชิญที่หน้าเวทีเลยครับ
ช่วยเป็นพยาน ว่าอายจะ ไม่มีวันจางสัญญา
และก็ขออนุญาตใช้โอกาสนี้นะครับน้องต้นน้ำครับเราสองคน
ว่าจะเคียงข้างเจ้าแม่สองนางได้
คงจะต้องยุติหน้าที่พิธีกรในส่วนนี้ก่อนนะครับเพื่อการแสดงจะได้ดำเนินต่อไปครับ
โปรดรับรู้
ขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมท่านเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์และภริยาท่านระเบียบรัฐพงษ์พาณิชย์
สถานะลูกแม่ของ
ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีบายศรีสู่ขวัญในวันนี้นะครับและ
หากเขาเต็มประตู เบิดหัวใจแล้วเด้
ขอขอบคุณนะคะท่านหัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงวัฒนธรรมค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น
แม่ ลูกมีใจตั้งแต่
ท่านกงสุลใหญ่และกงสุลกิตติมศักดิ์จังหวัดขอนแก่น
งานไม่ปีก่อนกี่
ท่านสมาชิกวุฒิสภาและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดขอนแก่น
จนป่านนี้แห่งหักลา
ท่านผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงวัฒนธรรม
ย
ท่านประธานสภาวัฒนธรรมภาคอีสานยี่สิบจังหวัด
ละมาปีนี้เป็นอย่างอาย
ท่านวัฒนธรรมจังหวัดทุกจังหวัดค่ะ
บ่มาเที่ยวดอกงานใหม่
ท่านผู้บริหารส่วนราชการและหน่วยงานภาคเอกชนขอบคุณนะคะสำหรับพี่น้องสื่อมวลชนและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ
บึงแก่นนครบ่มีชาย ใจสลาย
ครับและเราสองคนนะครับคุณต้นน้ำและผมนะครับ
แล้วเด้
ติ๊บนะครับหรือวิสรุตนะครับข้าราชการสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่นขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมกิจกรรมในวันนี้ท่านวัฒนธรรมจังหวัดทั้งยี่สิบท่านเรียนเชิญเลยนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับเนื่องจากท่านรัฐมนตรีมีภารกิจจำเป็นจะต้องไปเวทีต่อไปจึงไม่ได้เรียนเชิญท่านผูกข้อต่อแขนนะครับ
แม่ อาฟอนน้ำกันค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะต้องขอบพระคุณทุกท่านนะคะ
ฟอนพี่น้องฟอน
สองคนขอตัวก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
เจ็บเจ็บ
สวัสดีครับ
รักเคยซึ้งริมบึงวันนี้เหงา ใจดวงเก่าเอาคอยหวังหาพี่ชายแสงจันทร์นวลผ่องเคยคลองคู่เคียงกับอายคืนนี้หายนัดไว้คือเจอบ่มา ลมพาสา พัดมากับสายลมเหงา ให้น้องนางสาวเสียใจปล่อยให้ไปว่าหรืออายมีไหม เปลี่ยนใจแล้วจึงบ่มาคำสัญญาลมสาบาย รักเคยปลื้มน้องบอกเคยลืมอายพาเที่ยวรักเคยปลื้มน้องบอกเคยลืมอายพาเที่ยวเลี้ยวมองพระธาตุเก่าสันสองใจอายจังได้ปั๊บไปไหวเหตุบุญทุนความรักของเฮาหวานเบือมาเติมความซึ้งริมบึงน้ำแม่อายสัญญาแท้ ต่อเจ้าแม่สองนา มาเป็นไล่ต่างทางหนาวลมลมใจตอนนี้อายอยู่ใสผู้ใดน้องยังกลางทางกลางลมหนาวทนไว้อย่าปล่อยให้น้องหนาวใจวอนอายเด้ออย่าตางลืมแล้วบอกสัญญาว่าบ่จางวอนเจ้าแม่สองนางดนใจอายคือเก่า คิดหอดคำเบาที่เคยหวานซึ้ง น้องยังคิดถึงอยู่ริมบึงสองเฮาจุดถูกขอพรวอนอายกลับมาคือเก่าอย่าปล่อยให้น้องเหงา นางเศร้าคอยอายอยู่ใส ท่านว่ารักเคยวันซึ้งท่านว่ารักเคยวันซึ้งกลับมาริมบึงเคียงคู่กันไหม งานใหม่มีใจอายใจซ้ำหักบ่ลืมน้ำตาซึมมาให้ลืมคู่สองเมื่อแก่นนครที่เราเคยซึ้งสัญญาอยู่บึงอย่าลืมเด้อสัญญาตราตรึงอย่าลืมเด้อสัญญาตราตรึง บึงแก่นนครเด้อ โอ้แดนเซอร์สะออนแดนเซอร์เด้ มีแต่ผู้สวยๆแดนเซอร์งานไหมอาจารย์ เออเออเออ
ขอเสียงแฟนคลับน้องบิวได้เลย
ขอเสียงคนสิไปตนผู้เลยค่ะ ห้อยกอดผู้ยอดรวยค่ะขอบคุณสิบแปดล้านวิวนะคะ ขอบคุณค่ะ ลมพันพัดตอง ลาตามคลองผู้ลานผู้รี ดังมาบี บี น้องรอพี่พี่ผู้ยอดรวยสาวสีเมืองใหม่ น้ำตาไหลลงแก้มย้วยย้วยวอนผู้หน้าดำโดนช่วยให้อายอวยหัวใจ คืนมา ขอบคุณค่ะ ไปโตนผู้น้ำกันค่ะ ขอบคุณน้องๆด้วยนะคะ น้องๆจากกาฬสินธุ์เนาะอาเจ้าอาจารย์เจ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฮิฮิฮ่า พาผู้เบาทั้งชัยภูมิไปโตนผู้ เสียงกะเบาเบา ใจหำหอนปวดร้าวในสวงพระอาทิตย์ส่องแสงเต็มดวงน้องเป็นห่วงคนที่เคยสัญญา พี่จ๋าสัญญาเมื่อปีกลาย นัดไว้แล้วทำไมไม่มา
คือดี
ได้ยินเสียงวิหกนกกาพรำเพลอเหมือนวาจาสั่งคำ มองดูป่าภูเขาด้วยใหญ่น้องวังนั่งให้หวนพอขาหนึ่งตันครึ่งหนึ่งไม่ป่าพนาวังไอ้บ่อ่านแล้วไว้ใจครึ่งโคงลงหินพอดก็น้อยก่อนใหญ่ยังหาสองไอ้แนวในก็บ่เอ็น เหงื่อกระเซ็นไหลเต็มกายา ทั้งน้ำตาไหลอาบตีนลงคิดหอดเด้ห้อยขอดให้บรรจงโอแค่นวลอนงเงินดูดงพงไพร กราบไหว้องค์หลวงพ่อยอดรวย ให้ท่านช่วยความรักเรายืนยาวอุกใจเด้ความหักมาลมเท้าย้อนผู้บ่าวเข็มมาราชใจดำ อายบ่จำเลยบ่สัญญา นัดน้องมาครบรอบหนึ่งปี อายเอ้ยสั่งมามีสีลีสายลมบีบีน้องนี่ยังเฝ้ารอคอย พออยากปล่อยเอินหงเอินหาว่าจาบ่แน่ฝันแผ่นแผ่นบัวหรือไปยุ่งสาวเอินทางไกลทุกหัวใจไหลได้ทางนอกลมตีต้องดังมาบ่อยๆบาลาบาบ่อยๆใจบ่อยละแมงแมงอีแหงออกลมต้องหน่วยใจ อยู่ละที่น้องรอเสียงส่งลาน้ำดงตามป่าตามดอนข้ามภูเขาเราพาภูแก้มบาลาให้ขึ้นมาในทอนมากอดหอมแก้มอ่อนๆมากอดหอ แก้มอ่อนๆให้คนอ่อนสอนอายเคยดอมดม เชิญมา ใส่ลมต้นผู้ดังตาม ใส่ลมต้นผู้ดังตามกำพูก็หามบ้านไอ้โนนังเสียงเอินสังลำลมเย็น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 ก็เย็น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 ได้ยินเอินแน่บ่น้องน้องมารอมีใจคือเขาหักสองเอาอย่าให้พี่เมาให้คือมาทางสีเมืองเด้อ สีเมืองเด้อ
แฟนคลับน้องบิวส่งเสียงดังๆหน่อยแล้ว
ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีเด้อ ขอบคุณค่ะ ขออนุญาตนะคะ
ขอบคุณครับ
เขาลงเลยบ่ไอ้
ฮะ
พิธีก่อนเพิ่นเมื่อละบ่จ้า
พิธีกรวางไหนเนาะนะครับ
ฮะ บ่ให้ลงตี
เฮ็ดจากไหนล่ะฮะบัดนี้
บ่ให้ลงเลย ขออนุญาตเด้อ คนบาปที่ฮักอายขอท่อนหนึ่งเพิ่นไล่ลงแล้วขอโทษ
น้องบิว
ถ้าฟังพร้อมกันวันที่สิบหกเด้อโอเคพี่น้องเด้อค่ะ
บอกเพิ่นมือแรกน้องบิวอยู่ใส
อะไรจ้า
มือแรกน้องบิว
มือแรกอยู่ชุมแพเจอกันชุมแพฝ้าวไปชุมแพ ขออนุญาตเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณน้องๆนะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ ขอบคุณน้องๆนะครับ
ขอบคุณไอ้แม่นค่ะ
เป็นจังไดเนาะครับพี่น้องม่วนบ่เนาะหมอลำเฮานำมาฝากพี่น้องในมื้อนี้ มื้อนี้ก็เบิดเวลาลงแล้วนะครับผมธัญวิทย์อมาตย์หินพร้อมทีมงาน เอ็น บี ที ที วี อีสานขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ